ลำดับต่อไป เป็นเวลาฟังธรรมและปฏิบัติธรรม การฟังธรรม ก็เพื่อศึกษา ความรู้ความเข้าใจในธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความรู้ความเข้าใจในคำสอนของพระองค์ จะได้น้อมนำมาปฏิบัติ ให้กายวาจาใจของตนเองถูกต้องตามครองธรรม โดยใจความก็คือให้วิถีชีวิตของเรานี้เดินไปทางบุญ ให้ละเว้นละห่างไกลจากหนทางที่เป็นบาป เพราะกายวาจาใจนี้เอง ไปทางบุญก็ได้ไปทางบาปก็ได้ เหมือนกับรถคันเดียว ซึ่ง ไปได้ทั้งทางดีทางไม่ดี ถ้ารู้จักทางดี ก็ไปทางดีถ้าไม่รู้จักทางดีก็ไปทางไม่ดี กายวาจาใจนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกับเป็นยานพาหนะ นำวิถีชีวิตให้แล่นไป จึงต้องศึกษาหนทางคือวิถีทางของชีวิตได้แก่ธรรมะที่สะอาด ที่เป็นกุศล ให้ถูกต้อง ที่พระศาสดาแสดงไว้ ใจความสั้นๆก็คือศีลสมาธิปัญญา อันเป็นสิกขาคือข้อควรแก่การศึกษาของภิกษุสามเณร การศึกษาและการปฏิบัติ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องอาศัยความเพียรความอดทน ความเพียรกับความอดทนต่างกัน ความเพียรคือความมุมานะ ไม่ย่อท้อ ความอดทน คือไม่อ่อนแอ ในเมื่อประสบทุกข์เช่นความเมื่อยความปวด ความต้องทรมานในการอดหลับอดนอนเป็นต้น มีความอดทนไม่ขั้นครามอันนี้เรียกว่าความอดทน คือขันติ ส่วนความภาคเพียรพยายามก้าวหน้าไม่ท้อถอยเป็นวิริยะ ความเพียร เป็นคุณธรรมที่สำคัญ อย่างยิ่ง ในการทำงานทุกหน้าที่ ไม่ว่าทางโลกเรียนหนังสือ ทำการงาน ทั้งงานหนักการเบา ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้ เพราะความเพียร เรียนหนังสือจะสำเร็จได้เพราะความเพียร ทำงานจะสำเร็จได้เพราะความเพียร การศึกษาธรรมจะสำเร็จได้เพราะความเพียร การปฏิบัติธรรมจะเกิดขึ้นได้เพราะความเพียร แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็เพราะอาศัยความเพียรความอดทน ไม่คั่นคร้ามต่อทุกขภัยที่เกิดจากความปวดความเมื่อย ร่างกายต้องอดอาหารอิดโรยก็มีความอดทนไม่คั่นคร้าม ธรรมะที่ปฏิบัติยากแสนยาก ก็ดำเนินขึ้นดำเนินก้าวหน้าเรื่อยไปไม่ท้อถอย เพียงแต่ใช้สติปัญญาเข้าประกอบ อันไหนเห็นว่าทำเต็มที่แล้วไม่ใช่ทาง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เปลี่ยนหนทางใหม่ เหมือนช่างยนต์ ที่ ซ่อมเครื่องนั้นถ้าซ่อมส่วนนี้เข้าใจว่าส่วนนี้ไม่ดีซ่อมดีแล้วก็ยังไม่ได้ผล ก็ต้องดูจุดอื่นเปลี่ยนแนวทางอื่นอีกต่อไป สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา ทุกวิถีทาง จนสุดที่จะเลยไปฝ่านี้ได้แล้ว ทรงเห็นว่ามิใช่ทาง จึงทรงละเลิกเสียความละเลิกนี้ไม่ใช่เบื่อหน่ายไม่ใช่เกียจคร้าน ไม่ใช่ท้อถอยเหมือนดังปัญจวัคคีย์เข้าใจ แต่ ก้าวไปเพื่อให้ถูกต้อง เพราะถ้าไม่ถูกต้องแล้ว แม้ความเพียรไปนั้นก็ไม่มีประโยชน์ เหมือนกับคนคิดว่าเอาถ่านมาถูให้ขาว ถูไปเท่าไรเท่าไรมันก็ไม่ขาวเสียประโยชน์เปล่าๆถ้าจะหาของขาวก็ไปหาของอื่นอย่าไปหาที่ถ่าน พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เหมือนกัน ทรงหาธรรมะเพื่อเครื่องพ้นทุกข์ คือพระสัมมาสัมโพธิญาณ ทางใดที่ดำเนินไปแล้วเต็มที่แล้ว ไม่ได้ผลทรงเปลี่ยนแปลงใหม่ไม่ใช่ท้อถอยดังกล่าวมา เพราะฉะนั้นความเพียรจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง พึงเห็นการสอนพุทธสาวก มีคำอยู่คำหนึ่งว่าให้ปรารภความเพียร บุคคลใดผู้มีความเพียร ปฏิบัติ มั่นอยู่ในความเพียรชื่อว่าตั้งอยู่ในคำสอน ผู้ใดอ่อนแอท้อถอยเบื่อหน่ายเกียจคร้าน ชื่อว่าไม่ชื่อว่าทำตามคำสอน หรือความเกียจคร้าน ไม่ใช่ธรรมวินัย ความขยันภาคเพียรเป็นธรรมเป็นวินัย เป็นสัตตุศาสตร์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความเพียรที่ดังกล่าวมาแล้วนี้ เพียรโดยทั่วไปท่านให้มีฉันทะ ปลูกความพอใจขึ้นก่อนจึงจะเพียรมั่นคง เมื่อมีความพอใจแล้วมีวิริยะความภาคเพียรในสิ่งที่พอใจนั้น และเมื่อเพียรไปนั้นก็ต้องอาศัยความจิตใจจดจ่อ ในกิจที่ทำนั้นด้วยความจริงใจ ไม่พลั้งเผลอไม่พลั้งพลาดเหมือนกับการศึกษาเล่าเรียน จะอ่านตำรับตำราก็ดีฟังจากครูอาจารย์ก็ดีต้องมีใจจดจ่อ ต่อการฟังการอ่านการดูการเรียนนั้น ถ้าใจไม่จดจ่อไม่ตั้งมั่น ความรู้เหล่านั้นก็ไม่สมบูรณ์ ขาดขาดเกินเกินเป็นบั้นเป็นตอนไป หรือในบางตอนก็อาจจะไม่รู้เรื่องเลย ความเอาใจจดจ่อคือฝักใฝ่ จึงเป็นความเพียรประการหนึ่ง วิมังสา ความหมั่นตรวจตราพิจารณาโดยใช้ปัญญาที่แยบคายให้รอบคอบให้ถูกต้อง เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปแล้ว ต้องอาศัยการตรวจตราดู ให้รอบคอบแม้แต่เราฆราวาสใส่เสื้อแต่ละครั้ง ยังต้องรอบคอบดูหน้าดูหลังดูข้าง เป็นภิกษุสามเณร นุ่งห่มนุ่งจีบสบงแต่ละครั้งยังต้องรอบคอบ ให้รัดกุมกลมกล่อมตามระเบียบแห่งวินัย ห่มจีวรก็ต้องรอบคอบ ต้องพิจารณาดูอย่าให้เกิดความรุ่มร่าม เสียมณฑลแห่งการนุ่งเป็นต้น ความพิจารณาโดยอุบายรอบคอบคือวิมังสาหมั่นพิจารณาโดยอุบายที่แยบคาย ก็จะเป็นไปเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่ได้ความภาคเพียรนั้น เพราะฉะนั้นถ้ามีความเพียรอย่างเดียว ไม่มีเอาใจฝักใฝ่ ไม่มีใจรอบคอบ ก็เสียประโยชน์ มีความเพียรไม่มีความพอใจคือไม่มีฉันทะเดี๋ยวก็เบื่อ ต่อเมื่อมีฉันทะความพอใจความเพียรนั้นก็จะได้ไปนาน และประกอบด้วยองค์ดังได้กล่าวมาแล้วความเพียรในการปฏิบัติธรรมในการบวช ต้องถือศีล รักษาศีล ศีลที่จะถือได้ดีก็ต้องศึกษา ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นอย่างให้สม่ำเสมอ คนเห็นหรือไม่เห็นก็ถือศีลไว้ คนอื่นไม่เห็นใจของเราเห็น และ ถ้าเราทำไม่ดีใจของเราก็มัวหมอง เมื่อใจของเรามัวหมองขึ้นความสุขที่เกิดจากการรักษาศีลก็ไม่มี หรือบางคนก็ยิ่งร้ายไปกว่านั้น ไม่ตั้งใจรักษาศีลแล้วทำผิดศีล ก็บาปเป็นเป็นโทษอย่างหนึ่งแล้ว เมื่อถูกสอบถูกถามเข้า ไม่รับตามความเป็นจริงกับบาปอีกข้อหนึ่งคือพูดปด ความเป็นผู้ไม่สำรวมไม่ตั้งมั่นไม่อยู่ในศีลจึงเป็นเหตุให้เกิดบาป บาปเกิดจากการประพฤติผิด บาปเกิดจากการพูดปด เหล่านี้เป็นต้นในที่สุดก็ไม่มีอะไรดีในชีวิตแห่งการบวชของตน ดังนั้นการบวชของผู้คนบุคคลที่เป็นเณรก็ตามเป็นพระก็ตาม จะให้รู้เรื่องพระธรรมวินัยต้องภาคเพียรเรียนวิชาธรรมวินัยนั้น จะปฏิบัติจะให้มีผลเกิดขึ้นความเรียบร้อยต้องมีศีลมีธรรม จะให้เกิดความสงบต้องมีสมาธิ จะรู้แจ้งเห็นจริงต้องมีปัญญา เฉพาะปัญญา มาจากสมาธิ ปัญญาชั้นสูงมาจากสมาธิ มีสมาธิก่อนแล้วจึงมีปัญญา คนผู้มีสมาธิจึงมีปัญญา คนผู้มีสมาธิมีความรอบคอบดังกล่าวมาแล้วมาตอนวันของกลางวัน สมาธิจึงเป็นธรรมะที่ควรแก่การปฏิบัติ ได้บอกแล้วว่าสำหรับ เณรซึ่ง ยังเป็นเด็ก มีภาระน้อย ของการครองเรือน ไม่ค่อยจะมีอะไรกังวลมากครั้นเมื่อมาบวช ถ้าตั้งใจจดจ่อมั่นคงต่อความตั้งจิต ไม่ต้องสละอะไรมากเพราะเราไม่มีภาระมาก เพียงแต่ ปล่อยวางความสนุกสนานต่างๆให้เห็นว่าความสนุกสนานเหล่านั้นเสียเวลาเสียชีวิต คือเวลาที่สนุกสนาน เวลาที่สนุกอาจจะสนุกแต่เลยเวลาแล้วความสนุกก็หมดไปไม่มีอะไรเหลือ ส่วนบุคคลมีความภาคเพียรพยายาม เวลาภาคเพียรพยายามก็มีความเหนื่อยจริงแต่เมื่อเลย เวลาภาคเพียรไปแล้วความเหนื่อยก็หายไปเหลือแต่ความรู้ความได้ปฏิบัติดีเป็นบุญเกิดขึ้น ปุณณมานพในพุทธประวัติ เป็นลูกจ้างของเศรษฐีผู้หนึ่งไถนา ถึงหน้านักขัตฤกษ์ คนก็พากันหยุดงานไปเที่ยวนักขัตฤกษ์ แต่ปุณณะไม่ยอมเลิก ไม่ยอมหยุดงาน โดยบอกกับเศรษฐีว่า ถ้าข้าพเจ้าหยุดงาน ก็ต้องใช้เงินที่ทำงานไว้แล้วหมดไป ข้าพเจ้าเป็นคนจน หยุดงานเที่ยวเตร่เหมือนคนทั้งหลายที่เขาร่ำรวยนั้นไม่ได้ ขอทำงานต่อไป เศรษฐีเห็นใจมาก และในที่สุดได้สอนให้รักษาอุโบสถ จนตั้งมั่นอยู่ในคุณความดีและ ได้ฟังธรรมจนได้บรรลุธรรม เป็นที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากความเพียร ความไม่ย่อท้อความจริงใจ ศีลจะรักษาได้ดีก็เพราะความเพียร จิตจะตั้งมั่นได้ดีก็เพราะความเพียร ปัญญาจะเกิดขึ้นและพิจารณาธรรมได้มากๆก็เพราะความเพียร ความเพียรจึงเป็นธรรมะที่ จูงวิถีชีวิตของบุคคลให้ไปประสบความสำเร็จดังปรารถนา แต่ถ้าบุคคลใดมีความท้อถอยเบื่อหน่ายไม่มีความภาคเพียร ชีวิตจะมีความสำเร็จ ดังประสงค์ย่อมเป็นไปไม่ได้ ย่อมขาดขาดเกินเกินอยู่เสมอ ถึงจะมีทรัพย์สินมากเป็นมรดกจากวงศ์ตระกูล ในที่สุดก็หมดไปสลายไป เพราะขาดความเพียรในการดูแลรักษาและเพิ่มเติมไว้ ดังนั้นความเพียร พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร เป็นฆราวาสจนก็เป็นทุกข์ ถ้าจะไม่ให้จนก็ต้องเพียรพยายามทำงานจึงจะพ้นทุกข์ เป็นนักบวชปฏิบัติธรรม รู้ว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ เพื่อให้พ้นดังกล่าวมาแล้วก็ต้องเพียรให้ถึงโลกุตละธรรม เพื่อความดับทุกข์ เพราะฉะนั้นความเพียร จึงเป็นชื่อของคุณงามความดี ที่ให้บุคคล ได้สำเร็จประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม ตอนนี้ไปพึงตั้งใจภาคเพียรพยายามภาวนาพุทโธพุทโธ ดังที่เคยแสดงมาแล้วด้วยความมีสติ ด้วยความตั้งมั่น นั่งสมาธิ ตัวตรง จิตตั้งมั่นนิ่ง นิ่งมากๆนิ่งสนิทสนิท ทำให้ใจนิ่งตามไปด้วย ถ้าไม่นิ่งเดี๋ยวขยับไปขยับมาโยกไปโยกมาจิตก็ขยับจิตก็โยกไปด้วย ความนิ่งก็จะไม่เกิดขึ้น นิ่งได้แล้ว ลมหายใจเข้าออกให้เบาๆลมหายใจเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าหายใจเข้าออกหนักปวดเมื่อยเร็ว ถ้าหายใจให้เบาๆบรรเทาความเมื่อยได้ หายใจเบาๆแล้วจิตเข้าสู่สงบได้ จิตเข้าสู่สงบเร็วกว่าหายใจแรงๆเพราะการหายใจแรงๆเป็นเหตุให้เกิดความคิด และความที่จุดไม่หยุดไม่หยุดความคิด เมื่อหายใจเบาๆหายใจอ่อน มีสติคุมให้จิตหยุดได้ง่ายกว่ากัน ดังนั้นต่อนนี้ไป นั่งสมาธิตัวให้ตรง ดำรงสติให้ตั้งมั่นมีความภาคเพียรพยายาม หายใจเข้าออกเบานิ่ง มีสติคุมจิตอยู่อย่าเผลอ ภาวนาไปพุทโธพุทโธไป จนจิตสงบดูความสงบไม่ต้องภาวนาก็ได้ คำภาวนาอารมณ์นั้นก็ วางไป เหลือจิตดูจิตมาเป็นอารมณ์ เคยเอาพุทโธเป็นอารมณ์ให้กับจิต พอจิตสงบแล้วพุทโธอยู่ในจิตก็ไม่ต้องไปนึกถึงพุทโธดูจิตที่สงบแล้วนั้นเป็นอารมณ์ ดูไปอย่างนั้นฝึกไปอย่างนั้นจนให้เกิดความฉลาดเกิดความชำนาญ จิตจะแกร่งกล้าและ มั่นคงยิ่งขึ้น เป็นผลให้เกิดสมาธิ ตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป